อันนี้เดี๋ยวเรามาถักชิ้นงานแบบนี้แล้วก็ จะถักเป็นกระเป๋าเล็กๆนะคะ ลองดู ก็ยังไม่เคยถักเหมือนกันแต่ว่า ตัวที่เป็นดอกแบบเนี้ยเคยถักไปแล้วนะคะเคยถักต่อดอกให้ดูแล้วแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวมาถักให้ใหม่เพราะว่า ถักไว้หลายวันแล้ว ไหมที่ใช้นะคะจะเป็นไหมพรม5พายนะ จะใช้เบอร์40ที่เป็นสีเขียวตัวนี้นะคะ แล้วก็สีเหลือง5พายเบอร์02แล้วก็สีน้ำตาลจะเป็น5พายเบอร์45นะคะสีจะออกโอวัลตินนะคะ จะเป็น3สีตัวนี้ ไหมพรมสามารถสั่งซื้อได้นะคะสั่งซื้อได้ตลอดเลย เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 1.5 นะคะ 1.5 หรือ 1.6 เป็นทิวลิปแบบไม่มีด้ามนะคะ ทำเมจิกลิงนะ MR หรือว่า พันนิ้วนะคะเพื่อที่จะให้มันรูดได้นะคะ เดี๋ยวเราถัก F นะควักเข้ามานะคะถักโซ่ขึ้น3แล้วถัก F ในห่วง ทั้งหมด16นะคะ16หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้แล้ว แล้วก็มารูดตรงนี้นะคะให้มันชิดกัน เสร็จแล้วปักไปที่ตรง F แรกตรงนี้ เก็บหางได้นะคะแล้วก็ควัก ไหมมานะคะเพื่อจบแล้วก็เอาสีเหลือง ควักเข้ามาถักโซ่ขึ้น4นะคะ1 2 3 4 แล้วเราก็พลิกกลับแบบนี้เนาะ พันหัวเข็ม2ครั้งหรือพอ2คอนะคะปักไปตรงนี้ ตรงจุดแรกตรงนี้เลย จุดแรกนะคะอันนี้เราก็รวบมาให้หมด รวบเพื่อที่เราจะได้ถักทับไปนะคะ ควักมานะแล้วก็ควักออกทีละ2เส้น นี้นะคะจนหมดเลย พอ2คอปักลงที่เดิม ที่เดียวกันนะคะถักทั้งหมด6หลักนะคะพอ2คอ6หลัก พอได้6นะเราถอดเข็มมานะคะปักตรง F แรกนะคะ แล้วก็ควักห่วงเข้ามารวบ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ รวบเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะถักโซ่3อันนี้ดึงให้ตึงนะคะ พอ2คอนะปักลงที่จุดถัดมานะคะเราจะถักดอกตามจุดตรงนี้นะ ถัก6หลักเหมือนกันนะคะ ลงจุดเดียวกันถัก6หลัก ได้แค่5เอง ได้ ดอกที่2ถักโซ่3นะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะด้วยพอ2คอ แล้วเราก็ปักที่จุดถัดมานะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบเลยนะคะถักตามจุดตรงนี้มันจะได้ทั้งหมด16ดอกนะคะ ไหมพรม5พายม้วนละ38บาทนะคะ ค่าส่งก็จะราคาเดียว30บาท เดี๋ยวนับก่อนนะว่ามันครบแล้วหรือยัง ครบ16แล้ว จบนะคะ จบตรงนี้นะ ปักไปที่ตรงโซ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบ แล้วเราก็เปลี่ยนสี